สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้คำศรีพามาเลาะสวนหมากกะทันนะครับ สวนหมากกะทันเนาะ หมากกะทันสามรสว่าซั่นเพิ่นว่า นี่คือสวนหมากกะทันเฮาเนาะครับ พิกัดบ้านป่าเป้าครับ บ้านป่าเป้า บ้านหนองเย็นนะครับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับ อันนี้คือสวนหมากกะทันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เก็บไปแล้วครับ เก็บไปแล้วบางส่วนนะครับ อันบ่บางส่วนอะ หลายส่วนนะพี่น้องเนาะ นี่หมากกะทันครับ สามรสเนาะ เพิ่นกำลังเก็บอยู่ครับ พี่น้อง คำศรีมาเลาะสวนนะฮะ เลาะสวน อันเจ้าของเพิ่นกำลังเก็บอยู่ กำลังเก็บของอยู่นะครับ
ได้หลายบ่หมูน่ะ จ้า อยากกินตัวมันค่ะ ได้บ่ค่ะ จ้า ได้เท่าใดก็เอาเลยเด้อจ้า
เจ้าของสวนเพิ่นอันกำลังเว้าโทรศัพท์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ว่างคุย <laughs> เพิ่นยังบ่ว่างคุยกับคำศรีครับ หมากหลายครับพี่น้อง หมากหลายแฮงคัก เพิ่นว่ามันเพิ่นเก็บไปแล้ว มันใกล้สิวายแล้วเนาะ ใกล้สิวายแล้วครับ หมากกะทันสามรสขายดิบขายดีครับพี่น้อง เพิ่นขายไปหลายแล้วครับ กำลังเก็บอยู่เนาะ กำลังเก็บอยู่ อันนี้เพิ่นปลูกอยู่ประมาณ 2 ไร่เนาะ 2 ไร่ เดี๋ยวเลาะวงสวนมันจะมาคุยกับเจ้าของเพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังเก็บ เพิ่นกำลังหยงอยู่เนาะ เพิ่นกำลังโทรศัพท์อยู่ พาพี่น้องชมสวนหมากกะทันไปก่อนนะครับ พลางๆ ก่อนเนาะ นี่สวนหมากกะทันเฮาครับ หมากกะทันสามรสว่าซั่นเพิ่นว่า ลองซิมเบิ่งพี่น้องเนาะ ลองซิมเบิ่งนะ มันสิหน่วยอยากขอดแหน่จักหน่อยครับ อยากน้อยแหน่ หน่วยใหญ่มันเก็บไปหมดแล้วครับ น้ำจิ้ม ถ้าได้น้ำจิ้มน้อยอร่อยพี่น้อง อร่อยครับ แซ่บเนาะ ออกสามรสอีหลีพี่น้องเนาะ มีเปรี้ยวหวานเนาะ มีเปรี้ยวหวานครับ เปรี้ยวหวาน หมากกะทันหน่วยงามๆ ครับพี่น้อง หน่วยงามๆ เลย เพิ่นปลูกประมาณ2 ไร่ครับพี่น้อง2 ไร่ ก็จะมีรุ่นใหญ่กับรุ่นน้อยเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ครับพี่น้อง อีกฝั่งนี้จะเป็นรุ่นน้อยเนาะรุ่นน้อยเพิ่นปลูกเสริมเข้ามาอีกครับ เพิ่นเสริมมันอีกเพิ่นว่าขายดีเนาะขายดี บ้านเฮาก็กินกับพริกเกลือนะครับพี่น้องพริกเกลือหน่วยแบบนี้เนาะ กำลังแซ่บกำลังหวานนะฮะ กำลังแซ่บกำลังหวาน เจ้าของสวนเพิ่นกำลังขายหมากกระทันอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังขายหมากกระทันอยู่ อันว่าจะคุยกับเพิ่นนะวิธีการปลูกเนาะ เพื่อจะให้พี่น้อง ได้รับข้อมูลเนาะ ผู้ใดอยากทำหมากสวนหมาก กระทันเนาะ
ถ้าอันเขามาในบ้าน
สวยๆครับสวยๆ งามๆเนาะ งามๆ เจ้าของสวนเพิ่นก็ เก็บหมากกระทันอยู่ครับ
เขาว่าถือ
เก็บหมากจังไหนมันครับหมาก นี่เพิ่นกำลังเก็บไปให้ลูกค้าเนาะพี่น้องหมากสุกๆจังหน่อยเนาะ
ก็สุกเหลืองๆนั่นแหละครับ
สุกๆเหลืองๆเนาะอันนี้เขาเอิ้นอีหยังเกาะหมากกระทันอีหยังเกาะ
สามรสครับ
สามรสเนาะสามรสนี่เจ้าของสวนเพิ่นนะครับ <laughs> เอานี่แหละเอาฟังหน่อยเพิ่นบ่ว่าง <laughs> นะ อันการปลูกแบบใดครับพี่ ชื่อว่าหยังเกาะพี่หยังเกาะ
สอบถาม <laughs> กันนะครับ
เอาเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักคุยปานใดครับพี่น้อง
อายกล้องครับเพิ่งอายกล้องว่าแม่เจ้าของสวนมาคุยกับเพิ่นเด้อ
อายกล้อง <laughs>
เอาวิธีปลูกจังไหนแบบไหนก็คุยกับเพิ่นตัว
บัดนิ่งกันเป็นเจ้าของสวนแต่ว่าเจ้าของเงินน่ะมีครับ
ผู้จัดการทั้งหมดครับผู้จัดการ
ผู้จัดการสวนเพิ่นกำลังคุยธุระอยู่
อันนี้ลูกจ้างประจำครับลูกจ้างประจำ
ขายเอาไปขาย
มาบอกวิธีอันสูตรเพิ่นแน่
เพิ่นสร้างน่ะ
บอกวิธีปลูกเพิ่นแน่ไอ้
มีเท่าไรก็เอาไป
เพิ่นยังบ่ว่างคุยเนาะเดี๋ยวผมก็กินหมากซิกินหมากกระทันไปก็เรื่อยๆก่อน
ครับ
แต่ว่าเปรี้ยวหวานเนาะ
เปรี้ยวหวานครับบ่ฝาด
เปรี้ยวหวาน
ครับ
เปรี้ยวหวานรสชาติดีอะ เนาะเหมาะกินกับ
ลูกค้าติดตามไลฟ์
แบบน้ำพริกเกลือเนาะ
ครับ
น้ำพริกเกลือผมว่าอร่อยให้เผ็ดจักหน่อยนึงเนี่ย พี่น้องแซ่บครับ นะผมติดตามอัน Facebook เพิ่นมาเนาะผมก็ โอ้อยากมาเที่ยวสวนเพิ่นนะมื้อนี้ก็ได้มาแล้วครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาแล้ว
เก็บบ่ทันครับบ่เด้อโอ้หลายครับ
ออเดอร์หลายเพิ่นว่านะเพิ่นเก็บกล่องไว้เถียงนาน้อยเพิ่นเนาะพร้อมส่งเพิ่นมารับเนาะลูกค้ามารับเพิ่นบ่
มารับแน่มาเอาไปส่งแน่แหละครับ
ไปส่งแน่ว่าซั่น ส่งในเขตบ้านหมู่บ้านเฮานี่เนาะ
ครับผม
หมู่บ้านเฮาหมู่บ้านดงเย็นบ้านปะเป้าประมาณนี้เนาะ บ้านปะเป้าไปส่งบ่
ส่งครับส่ง
อ๋อส่งหมดเนาะ
ทั้งบ้านโน้นบ้านใดก็ไป
อ๋อ เมื่อกี้อันอยู่ในบ้านเขาเจ้าก็ส่งอยู่โอ้เขาเจ้าก็มาขายอยู่ เนาะแต่ว่าจังมาทางไหน
ครับมาหลายทางอยู่ครับ
เออ แต่ว่าอยู่สวนเฮาได้ขายรับขายดีวะเถอะ มีสิปลูกเพิ่มบ่ในอนาคตนะ
ปลูกอยู่ครับว่าจะเอาออกไปอยู่ครับเนี่ย
เนาะว่าจะปลูกอันนี้เพิ่นปลูกพริกนะครับพี่น้อง เพิ่นลงแปลงพริกไปอยู่เนาะ
ว่าจะเอาลงไปอยู่ครับ
ลงไปเรื่อยๆเนาะขยับไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวเนาะ
ครับ
ค่อยขยับขยายไปเนาะพี่น้อง
บ่ทันลูกค้าครับบ่ทันคนกิน
บ่ทันคนกินเนาะคนบริโภคหลายครับซุมื้อนี้เนาะเฮ็ดเกษตรก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับพี่น้อง อาชีพที่ เนาะสร้างรายได้ให้เราตลอดเลย มากระทันครับผมติดตามเพิ่นมา2 ปีแล้วครับเนาะ เพิ่งมื้อนี้เพิ่งมาเห็นสวนเพิ่นเนาะ ก็สวนบ่ใหญ่บ่น้อยครับพี่น้องเนาะอันสวนครอบครัวเนาะครอบครัวน้อยๆ อันกำลังเฮ็ดเนาะ กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
ค่อยเฮ็ดไปครับขยับขยายออกเรื่อย
เนาะเราจังบ่ได้ลงทุน ถ้าลงทุนตุ้มทีเดียวก็บ่ไหวเนาะเกิดโรคมาเราก็เอาบ่ทันเนาะ มันก็สิมีโรคแหน่จักหน่อยเนาะเพลี้ยแม่นบ่
เดี๋ยวนี้แน่แล้วครับ
เพลี้ยนี่เราฉีดยาบ่รึหยัง
ก็ฉีดอยู่ครับ
ฉีดยาเนาะนานๆฉีดเนาะ
ถ้าบ่ฉีดบ่ได้กินนะครับ
อ๋อแม่นอยู่
<laughs> แต่ช่วงเราสิเจ็บเราก็บ่ได้ฉีด
ช่วงเราเจ็บเราก็งดเนาะ
ครับ
อันฮอร์โมนนี่ฮอร์โมนเสริมดอกเสริมหยังมีบ่
ครับมีครับช่วงแรกๆครับเพิ่นก็บ่จับครับ
อ๋อ อ๋อบ่จับเนาะ อันนี้ดอกก็สิบ่ค่อยเห็นแล้วผมว่าเนาะ
ตัวนี้คือยังบ่ค่อยเอาครับมันน้อยอยู่
อ๋อ
น้อยบ่ค่อยเอาครับ
อ๋อบ่เอาไว้เนาะ
เจ็บแน่ ปีสองบ่เป็นไรปีหน้าสิดกครับดกหลาย
ปีหน้าเนาะมันต้นมันอยากใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
ตัดบ่นี่ตัดแต่งบ่
ตัดครับตัดทุกปี
อ๋อตัดทุกปี เวลามันเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นสิตัดออกเลยแม่นบ่งามันพี่น้องเพิ่นสิตั
ครับผม เพิ่งหมดตัดเลย
ดต่อให้เหลือแต่ต่อเนาะมันก็เลี้ยงยอดใหม่ขึ้นมาแม่นบ่
ครับ
เลี้ยงยอดใหม่เพื่อจะได้เอาผลผลิตใหม่ขึ้นมาครับ
มันจะมีเพลี้ยมีหยังธรรมดาครับบ่กล้าฉีดเพราะว่ามันช่วงเก็บ
เอ อช่วงเก็บมีเพลี้ยอยู่แต่ว่าหากเพิ่นยังบ่ฉีดครับช่วงนี้มันเจ็บเนาะหมากกำลังแก่เนาะ หมากกำลังแก่หมากกำลังเป็นได้กินนะครับพี่น้อง
ว่าสิฉีดมันก็เก็บบ่ได้เลยนะ
เออ
บ่กล้าฉีดปีใหม่พร้อม
ช่วงนี้ปีใหม่อั่นคน ขึ้นมาจากกรุงเทพโอ้เนาะขึ้นมาจากกรุงเทพเนาะมาหลาย
นี่ ผู้จัดการสวนเพิ่นน่ะครับเสื้อขาว
อ๋อเสื้อขาวผู้จัดการสวน
ผู้จัดการนี่
เออ เอา ว่า
ไปลูกน้องไปลูกน้อง
ว่าจะถามเรื่องปลูกเรื่องหยังจักหน่อยซะนี้เดี๋ยวนี้
ปลูกเพิ่นปลูกแบบใด
ปลูกแบบใดอัน
โอ้
เออ <laughs> เอาทักทายอันพี่น้องจักหน่อยหนึ่ง เอาสวัสดีครับสวัสดีครับในเจ้าของสวนเนาะน้องนุ่ยเนาะ
สวัสดีค่ะ จ้ะ
น้องนุ่ยเนาะอันมาชมสวนเรามื้อนี้เนาะติดตามใน Facebook เนาะ
จ้ะ
ใน Facebook มา2 ปีแล้วเพิ่งมาเห็นสวนเพิ่นนะพี่น้อง สวนก็อยู่บ้านดงเย็นเนาะบ้านดงเย็นเนาะบ้านดงเย็นกับบ้านป่าเป้าเนาะ
แม่นค่ะ
บ้านป่าเป้า อันปลูกเริ่มต้นอันปลูกจังไดก็อันเอาพันธุ์มาใส่
ซื้อเอาจ้ะพัน
ซื้อเอาเนาะ
เสียบยอดเอาแหมเขาเจ้าเสียบตอบักกะทันป่าแหมจ้ะ
อ๋อเสียบยอด อ๋ออ๋ออันต้นมันสิเป็นหมากกระทันป่าแม่นบ่ต่อแรกๆเพิ่นสิเป็นหมากกระทันป่าพี่น้อง
แม่น จ้ะ
แล้วเพิ่นจะเอายอดเนาะยอดพันธุ์อันที่เราต้องการมาปลูกเนาะคือมีรสหยังแหน่น่ะ3รสว่าเถาะเพิ่นว่าเนาะ3รส
จ้ะ
ปลูกกัน ได้กี่ปีแล้วครับ
<chuckles> ได้2 ปีแล้วค่ะ
เนาะ2 ปีแล้วผมก็ตามน้ำเฟซบุ๊กอยู่เนาะ
ค่ะ ปลูกเพิ่มก็ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเนาะ
ซุมหน่อยปีหนึ่งค่ะ
ซุมหน่อยพวกนี้เนาะแต่ว่าก็เริ่มเป็นหมากแล้วเนาะเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ปีนี้เก็บมื้อปีนี้เก็บไปได้จักตันแล้วปีนี้
8 เดือน <chuckles> หลายแล้วค่ะ <laughs>
<laughs> หลายครับพี่น้องเนาะเพิ่นอันนี้เพิ่นอัน ในถังเนาะในถังเพิ่นเก็บไว้เนาะเพิ่นเก็บไว้อยู่พูนอยู่กับตอบหน่อยเพิ่นกันหลาย
ให้หน่อยเนี่ยเด้อ6ถุง
ออเดอร์นี่
จ้ะ
บ่ไหวแม่นบ่รับบ่ไหว
<chuckles> แม่นค่ะ <chuckles> มื้อนี้บ่อยากรับเลย
รับ บ่อยากรับเลยเพิ่นว่าเมื่อยเก็บมาทันหมดมื้อว่าซั่นเพิ่นว่า
เมื่อย เก็บเครื่องสูง
ทั้งเก็บทั้งส่งแต่ว่ามันก็มีรุ่นไปเรื่อยๆเนาะผมว่าเนาะ
แม่นค่ะ
มันสุกไปน้ำซุมื้อพี่น้อง สุกไปน้ำซุมื้อ อันหมากทันนี่ผมเคยกินอยู่ให้ผมแต่น้อยๆเนาะ แต่น้อยๆเคยกินนะครับเดี๋ยวมันอันนั้นหมดแล้ว
<chuckles>
เวลามันเป็นนะมันดกคักเนาะผมเคยเห็นอยู่หมากทันพันธุ์นี่เนาะ ดกคักอีหลีพี่น้องอันนี้มันอยากวายแล้วเนาะเพิ่นเก็บ
จ้ะมันได้เดือนละเดือนกว่าละเก็บมานี่
เพิ่นเก็บหมดไปหลายตันแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า อันลงทุนหลายบ่อันลงทุนในการปลูกครั้งแรกเกิด
บ่เลยค่ะบ่
เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากปลูกนำเนาะ
ลงทุนเทื่อหนึ่งก็ได้20กว่าปีอยู่25ปี
อ๋อ
ต่อเพราะว่า
โอ้ คุ้ม
เราอั่น เก็บเบิดก็คือเราตัดเลยตัดต้น
อ๋อ
แต่งง่าออกแล้วก็ตัดต้นเลย
อ๋อเพิ่นสิตัดออกพี่น้องเวลามันวายแล้วเนาะเวลาวายแล้วเพิ่นสิตัดต่อออก
ก็ใช้ตอเก่าคือเก่า
บ่ต้นมันบ่ตายมันบ่เฮาตัดนี่
บ่มันก็แตกใหม่ประมาณ2
เด้อ
เดือนมันก็ขึ้นสูงแล้วท่วมหัวแล้ว
อ๋อ2 เดือนประมาณ2 เดือนมันก็สูงแล้วเนาะ เฮาก็มาเลี้ยงเอาแม่นบ่บัดนี้
แม่นจ้ะ
อ๋อก็ให้น้ำ
ก็มาเลือกยอดได้ประมาณตัดแล้ว 3 เดือนจ้ะ
เลือก ยอดเลือกหน่อ เอาที่หน่อต้นใหญ่แข็งแรงเนาะต้นใหญ่แข็งแรง
แม่นจ้ะ เอาต้นตอหนึ่งก็เอาสาม เอาสองสามยอดก็พอ
อ๋อ3 ยอดประมาณ3 ยอดแล้วมันสิแตกง่าเองเนาะต่อไปเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้โหสะอ่อนครับพี่น้อง
เออมาเห็นทีแรกจะสะออน <laughs> จะได้เอาไม้ค้ำไว้
<laughs> ก็เห็นอยู่ใน
<chuckles>
ปีที่แล้วว่าสิมาเนาะสงกรานต์บ่แม่นบ่ปีที่แล้วเนี่ยสงกรานต์ทั้งปีใหม่เนาะปีให
แม่น บ่เลยจ้ะปีใหม่จ้ะเพราะว่าออกงานนี่
ม่เนาะ ปีใหม่ว่าสิมาก็บ่ได้มาเนาะอันติดอันนี้ละโรควิบัติเนี่ยพี่น้องเว้าออกอากาศก็บ่ได้เนาะ พี่ยูก็บ่ให้ออก ก็เลยบ่ได้มาเลยพลาดกันมาเรื่อยๆนะมื้อนี้ก็ได้มาอันแล้วเนาะ อันมื้อนี้ก็สิบ่คุยโดนดอกพี่น้องเนาะอันเจ้าของสวนเพิ่นอันสิไปเก็บหมากกะทันต่อซั่นว่านะครับอัน ก็คลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามกันเนาะอันเจ้าของสวนเพิ่นก็ รับออเดอร์บ่เซาอยู่ครับพี่น้อง <laughs> อันโอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะอัน
ค่ะ
มื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีเจ้าของสวนพร้อมครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อือหือ ครับเป็นหยังเนาะ หมากกระทัน ออเดอร์
หวานกรอบครับคนละรสเนี่ย
ล้วนๆ ไอ้คนรถบ่
อันนี้คนละรสอันนี้นมสดนะครับชิม
นมสดอันนี้นมสด อันนี้นมสดพี่น้องนี่อันนี้ออเดอร์ลูกค้าเพิ่น เฉพาะมื้อนี้เนาะ
เอาไปส่ง
เฉพาะช่วงบ่ายเฉพาะช่วงบ่ายเนาะ
ครับเอาไปส่งแน่แล้วก็มีส่งครับ
ช่วงเช้าอีกต่างหากพี่น้อง โอ้แซ่บผมกินแล้วก็แซ่บครับ ปีหน้าเขาจะมาทายบอกหอยเชอรี่เพิ่นครับหอยเชอรี่อหย่างก็พัดหยังก็
เชอรี่สีทองครับ
เชอรี่สีทองว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นกำลังเลี้ยงกำลังเพาะเนาะครับกำลังขยายพันธุ์ ปีหน้าครับอยู่สวนหมากกระทันนี่แหละครับสวนพุทราสามรสนะครับ อันพบพ้อกันกับบักหอย อันโฆษณาไปล่วงหน้าครับพี่น้อง บักหอยอันเชอรี่สีทองนะครับ
เชอรี่สีทอง
เต็มเนาะสีเหลืองเต็มเลยครับกำลังออกเนาะ กำลังออก อันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงมันบ่
ซื้อเอาไข่ครับเอาไข่มาบ่
อ๋อซื้อเอาไข่มาลงเนาะ
ครับมาบ่ครับ
ซื้อไข่มาลงพี่น้องบ่ต้องเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา
ถ้าคนอย่างเนี้ยก็บ่นั่นก็ตายหลายครับ
แม่นอยู่
แต่อันนี้มันบ่เห็นตัวตายครับ มีท้องหมดหัวก็ท้องปอกเปลือกก็ท้องเนาะ
เออ เขาจะว่ากินแซ่บนะ
ครับแต่มันคือว่าราคามันจะแพงเนี่ยนะ
แม่นอยู่
ตามเหรียญบาทนะเหรียญบาทก็บาทนึงเหรียญ5ก็5 บาทเหรียญ10ก็10บาท
เหรอ ขนาดใหญ่อะนะ
ครับผม
โอ้
เหรียญ10ก็10บาทแหละครับ
ขายตามอันราคาเหรียญเลยครับขายขนาดของเหรียญเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
แพง
ขนาดหน่วยใหญ่ขนาดอันเหรียญ10ก็10 บาทว่าซั่น ซ้ำเหรียญบาทก็ หน่วยละบาทนะครับ อันนี้คืออัน
ส่วนหลายก็จะขายเป็นเพาะไปขยายพันธุ์บ่ขายทิ้งหรอกครับ
อ๋อแม่นอยู่ ขยายพันธุ์มันได้เงินกว่าเดะล่ะเนาะราคามันสิดีกว่า
แม่นคนเอาไปเลี้ยง
แต่ว่าคันหลายอีกเราก็ขายเนาะ
แต่ผมลองเอาไข่มันมาลองเพาะเบิ่งไข่
อืม
แต่แบบโอ้หลายโอ้ เดี๋ยวสิขยายออกอีกเยอะหน่อยครับมันมันใหญ่จักหน่อยกัน
อืม เออมันใหญ่จักหน่อยเนาะ
ทัดหูเพศด้วย
แม่นอยู่จักหน่อยก็เต็มหมดนี่แม่นบ่
<laughs>
อันนั้นแม่นหยังนั่นกบบ่
โอ้ยกบครับ
มีบ่ล่ะ
มีอยู่ตัวนึงครับมีอยู่6-8ตัวครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นกบพี่น้อง
ไปเบิ่งเล่น
เออกบเพิ่นกำลัง อัน ศึกษาเนาะเพิ่นกำลังเลี้ยงดู
ลองเบิ่ง
มันก็สิซนอยู่นำนี่แหละครับเนาะ ในหมู่บ้านเราก็เพิ่นก็เลี้ยงหลายเนาะเลี้ยงหลาย หลายคนอยู่เนาะ อันนี้ก็คือถ่ายบรรยากาศสวนหมากกะทันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แคมป์เถียงนาน้อยเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านล่ะครับเพิ่นมาเฝ้าสวนเนาะเพิ่นก็เลยตั้งแคมป์แบบนี้ อันนั้นคือสวนหมากกะทันอันนี้ก็คือสวนยางเพิ่นเนาะ สวนยางเพิ่น อันปีหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง อันคลิปนี้มาชมสวนหมากกะทันแล้วก็เลยมาชมสวนอันหอยเชอรี่เนาะ บ่อเชอรี่นะครับ ปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิอัน ขยายนะแล้วเราก็มาติดตามกันอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศสวนยางครับ